หลวงพ่อสมพงษ์รออยู่ในสายนะครับนมัสการหลวงพ่อครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
ครับหลวงพ่อวันก่อนที่ท่านบริจาค ที่นอนลมพร้อมเครื่องปั๊มนะครับก็ได้ส่งมอบให้กับทางน้องวัฒนะเพ่งหลังไปที่นครศรีธรรมราชถึงมือเรียบร้อยแล้วครับหลวงพ่อครับทีมงานขึ้น
เบาะลม
อ่า
ภาพมาให้ดูด้วยนะครับ
อ่าอ่า อ่า
วัด
ภาพที่ น้องก็นอนอยู่กับเบาะที่หลวงพ่อส่งไปให้ครับ
ค่ะอันนี้ทีมงานไปรับ
นะ
เบาะลมอยู่ที่วัด
ที่ทางชมรมเพื่อนแท้ส่งไปนะครับ
บางขุนเทียนนอกนะคะ
นี่ หลวงพ่อดูทีวีอยู่ไหมถ้าดูก็เห็นนะ
อ๋อดูอยู่โยมมา
นี่แหละครับของหลวงพ่อใช่ไหมครับเนี่ยเบาะลมนี้
อ๋อ ยัง ใช่เลยใช่ใช่ อันนั้นแหละมันจะดีมีหลุมมีอะไรเด็กมันก็นอนสะดวก
ส่ง ครับ
ค่ะไม่กดทับ
วันเดียวถึงอ่ะ
ไวมากขนส่ง
ส่งวันที่ 30วันที่31เมื่อวานไปถึง คนส่งงงเอ้าได้รับแล้วเหรอ
คนรับเนี่ยคนรับก็งงเหมือนกันโหไวมาก
คนส่งงง นะครับก็ไปถึงผมถามแม่ของน้องพอดีว่าติดต่อแม่เขาไม่ได้เนาะ
ค่ะน้องคุณแม่ไม่ได้รับสาย
ติดต่อได้ไหมคุณแม่ของน้องเขาเนี่ยนะคือน้องเขาพูดไม่ได้เนาะ
คุณแม่ยังไม่รับสาย ค่ะก็ต้องคุยกับคุณแม่น้องวัฒนะ
นะครับ เขาบอกน้องชอบมากนะครับนอนสบายขึ้นเพราะเขาเริ่มจะมีแผลกดทับแล้วเด็กอายุ13เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเนี่ย นะครับก็ได้รับเบาะลมจากหลวงพ่อนะครับวัดบางขุนเทียนนอกนะหลวงพ่อเนาะ
ใช่โยมใช่
นะครับก็ได้ทำ
เดี๋ยวถ้ามีอีกมีญาติโยมช่วยมาก็จะติดต่อเข้ามาอีกที
โอ้
ครับหลวงพ่อครับ
นมัสการขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อ่า
ก็ได้ทำตามประสงค์ของหลวงพ่อที่จะส่งมอบให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้นะครับได้ใช้ต่อไปนะครับหลวงพ่อกราบนมัสการหลวงพ่อด้วยความเคารพนะครับ
พอดีติดงานพอดีเลยเจริญพรโยม
นมัสการค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ